สืบเนื่องจากมติคณะรัฐมนตรีเห็นชอบให้มีการจัดตั้งสถานที่ทางพระพุทธศาสนาที่มีลักษณะเดียวกับพุทธมณฑลในส่วนภูมิภาคให้แพร่หลายยิ่งขึ้น ประกอบกับมติมหาเถรสมาคมเห็นชอบให้โครงการจัดสร้างพุทธมณฑลจังหวัดเป็นโครงการร่วมเฉลิมฉลองสิริราชสมบัติครบ 60 ปี ในปีพ.ศ. 2549 และเพื่อถวายเป็นพุทธบูชาเนื่องในโอกาสปีพุทธศักราช 2555 เป็นมหามงคลฉลองพุทธชยันตี 2,600 ปีแห่งการตรัสรู้ขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า และเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวภูมิพลอดุลยเดชมหาราชทรงเจริญพระชนมพรรษา 85 พรรษา สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถทรงเจริญพระชนมพรรษา 80 พรรษา และสมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมารทรงเจริญพระชนมพรรษา 60 พรรษา จังหวัดสุโขทัยได้จัดทำโครงการจัดสร้างพุทธมณฑลจังหวัดขึ้นเมื่อปี 2551 เพื่อให้จังหวัดสุโขทัยมีพุทธมณฑลเป็นศูนย์กลางของพระพุทธศาสนา ให้ประชาชนมีสถานที่ประกอบพิธีทางพระพุทธศาสนาและประเพณีวัฒนธรรมที่สำคัญ รวมทั้งเป็นสถานที่พักผ่อนทั้งกายและใจ โดยกระทรวงการคลังอนุญาตให้ใช้ที่ราชพัสดุบริเวณตำบลปากแควอำเภอเมืองสุโขทัยจำนวน 80 ไร่เป็นสถานที่ดำเนินการ จังหวัดสุโขทัยได้พิจารณาแต่งตั้งคณะกรรมการจัดสร้างพุทธมณฑลจังหวัดสุโขทัยโดยมีผู้ว่าราชการจังหวัดสุโขทัยเป็นประธาน เจ้าคณะจังหวัดสุโขทัยทั้งมหานิกายและธรรมยุตเป็นที่ปรึกษา มีการประชุมคณะกรรมการเป็นระยะ รวมทั้งดำเนินกิจกรรมต่างๆ เพื่อสนับสนุนการจัดสร้างดังกล่าวตามลำดับ 9 กันยายน 2556 พิธีวางศิลาฤกษ์พุทธมณฑลจังหวัดสุโขทัย 10-11 พฤษภาคม 2558 พิธีอัญเชิญและสมโภชพระพุทธโรจนะศรีสุโขนวประชานาถประธานพุทธมณฑลจังหวัดสุโขทัย ประดิษฐานบนฐานองค์พระ พิธีพุทธาภิเษกและเบิกเนตรพระประธาน 9 เมษายน 2559 พิธีฉลองและเบิกเนตรพระพุทธรูปปางประถมเทศนา 13 กุมภาพันธ์ 2561 ดำเนินการจัดสร้างองค์พระโพธิสัตว์สิทธัตถราชกุมาร 12 พฤษภาคม 2562 ดำเนินการจัดสร้างพระพุทธรูปปางตรัสรู้ พร้อมจัดพิธีฉลอง เดือนสิงหาคม 2566 จังหวัดสุโขทัยและคณะสงฆ์จังหวัดสุโขทัยดำเนินโครงการก่อสร้างศาลาปฏิบัติธรรมพุทธมณฑลจังหวัดสุโขทัย 15 สิงหาคม 2567 พิธีทอดผ้าป่าเพื่อสร้างระบบน้ำในการดูแลต้นไม้ภายใต้โครงการ 72 ล้านต้น พลิกฟื้นผืนป่า เฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 6 รอบ 28 กรกฎาคม 2567 กิจกรรมปลูกต้นไม้เฉลิมพระเกียรติ สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง เนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 92 พรรษา 11 พฤษภาคม 2568 พิธีปลูกพระศรีมหาโพธิทศมราชบพิตร เนื่องในโอกาสพระราชพิธีสมมงคล พระชนมายุเท่าพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช และทุกวันสำคัญทางพระพุทธศาสนา จังหวัดสุโขทัย ร่วมกับคณะสงฆ์จังหวัดสุโขทัย ได้จัดกิจกรรมณพุทธมณฑลจังหวัดสุโขทัยอย่างต่อเนื่องตลอดมา เห็นได้ว่าพุทธมณฑลจังหวัดสุโขทัยเป็นศูนย์กลางของพระพุทธศาสนาในจังหวัดสุโขทัย เป็นสถานที่ประกอบพิธีทางพระพุทธศาสนาในวันสำคัญดังที่กล่าวมา จังหวัดสุโขทัย โดยนายนพฤทธิ์สิริโกศล ผู้ว่าราชการจังหวัดสุโขทัย มีนโยบายที่จะพัฒนาและปรับปรุงพุทธมณฑลจังหวัดสุโขทัย เพื่อเป็นสถานที่ดำเนินกิจกรรมทางศาสนา อบรมคุณธรรม จริยธรรม การปฏิบัติธรรมของประชาชน รวมทั้งเป็นสถานที่พักผ่อน เป็นแหล่งท่องเที่ยวทางธรรมะของจังหวัดสุโขทัย โดยจะสนับสนุนงบประมาณของจังหวัด ปีงบประมาณ พ.ศ. 2570 ในการดำเนินโครงการปรับปรุงพุทธมณฑลจังหวัดสุโขทัย
พุทธมณฑลจังหวัดสุโขทัยที่บริเวณ ริมทะเลหลวงนะครับได้ก่อสร้างมาตั้งแต่ปี 2511 ปัจจุบันนี้ก็ยังมีสภาพไม่ครบสมบูรณ์เท่าที่ควรนะครับ ซึ่ง จังหวัดต้องการให้พุทธมณฑลจังหวัดสุโขทัยเนี่ยเป็นศูนย์รวมจิตใจของชาวพุทธของจังหวัดสุโขทัยและก็ พุทธศาสนิกชนทั่วไปนะครับที่จะมาทำกิจกรรมในทางพุทธศาสนา โดยเฉพาะอย่างยิ่งวันสำคัญศาสนา หรือการสวดมนต์ปฏิบัติธรรมในโอกาสสำคัญนะครับ ก็จึงขอเชิญชวนให้ ชาวสุโขทัยทุกคนนะครับ แล้วก็พุทธศาสนิกชนทุกท่านได้ร่วมกันสนับสนุนพุทธมณฑลนี้ ในส่วนจังหวัดสุโขทัยเนี่ยเราได้ดำเนินการจัดตั้งงบประมาณประจำปีของจังหวัดในปี 2570 นะครับในการที่จะสนับสนุนการก่อสร้างพุทธมณฑลให้แล้วเสร็จนะครับ โดยจะเป็นการปรับปรุงฐานองค์พระแล้วก็บริเวณโดยรอบนะครับ ให้สวยงามร่มรื่น แล้วก็ให้มีความเป็นศูนย์รวมจิตใจของชาวพุทธของสุโขทัยและชาวไทยทั่วประเทศอย่างแท้จริงนะครับ ก็ขอเชิญชวน ชาวสุโขทัยทุกคนได้ร่วมกันนะครับในการทำบุญ แล้วก็ร่วมกันสนับสนุนการจัดสร้างพุทธมณฑลแห่งนี้ให้แล้วเสร็จสมบูรณ์ต่อไป เป็นศูนย์รวมจิตใจของชาวสุโขทัยต่อไปครับขอบคุณครับ
และเพื่อให้ประชาชนได้มีส่วนร่วมในการพัฒนาพุทธมณฑลจังหวัดสุโขทัย คณะสงฆ์จังหวัดสุโขทัย ขอเชิญร่วมเป็นเจ้าภาพ ทอดผ้าป่าสามัคคี สมทบทุนปรับปรุงศาลาปฏิบัติธรรมพุทธมณฑลจังหวัดสุโขทัย ณ วัดคลองเขนง ตำบลเกาะตาเลี้ยง อำเภอศรีสำโรง จังหวัดสุโขทัย ในวันศุกร์ที่ 29 สิงหาคม 2568 ขอเชิญชวนองค์กรทางพระพุทธศาสนา หน่วยงานภาครัฐ ภาคเอกชน และประชาชนทั่วไป ได้มีส่วนร่วมในการสร้าง ดูแลรักษา และพัฒนาพุทธมณฑลจังหวัดสุโขทัย ให้เป็นพุทธศาสนสถานของส่วนรวมสืบต่อไป
เจริญพร สาธุชน ญาติโยมทุกท่าน ความเป็นมาและความเป็นไปของการจัดพระป่าสมทบทุนสร้างศาลาปฏิบัติธรรมประจำพุทธมณฑลจังหวัดสุโขทัยที่อยู่ทุ่งทะเลหลวงเพื่อต้องการให้สถานปฏิบัติธรรมประจำพุทธมณฑลจังหวัดสุโขทัยนั้นได้ใช้สอยในกิจกรรมต่างๆในทางพุทธศาสนาพุทธมณฑลประจำจังหวัดนั้นทางภาครัฐบาลให้คณะสงฆ์เนี่ยแต่ละจังหวัดนั้นถ้ามีความพร้อมให้จัดสร้างพุทธมณฑลประจำจังหวัดกันจังหวัดสุโขทัยนั้นเรามี ได้รับถวายที่ให้ใช้เป็นพุทธมณฑลประจำจังหวัดนั้นประมาณ80ไร่ด้วยกันฝากให้ท่านทั้งหลายที่รับชมรับฟังเนี่ยตั้งเจริญปัญญาพิจารณา การที่เรามาร่วมด้วยช่วยกันในการที่จะมาร่วมสร้างพุทธมณฑลประจำจังหวัดสุโขทัยเนี่ยอยู่ที่ทุ่งทะเลหลวงเนี่ย แดนแห่งพระพุทธศาสนาจังหวัดสุโขทัยนะ ดังนั้นก็ฝากให้ท่านทั้งหลาย ได้พิจารณานะ ในวันที่ 29 สิงหาคมเวลา 13 นาฬิกาเป็นต้นไปณวัดคลองกระเหนงอำเภอศรีสำโรงจังหวัดสุโขทัยมาร่วมกันนะ มาร่วมกัน เพื่อสร้าง ความเป็นมงคลร่วมกันขอให้ทุกท่านที่รับชมรับฟัง ทางช่องทางประชาสัมพันธ์ของจังหวัดสุโขทัย ได้มีความสุขและมีความเจริญ ในหลักธรรมคำสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้ากัน ขอให้ท่านทั้งหลายจงเจริญไปด้วยสติเจริญไปด้วยปัญญามีขันติธรรมเป็นเครื่องหล่อเลี้ยงมีเมตตาธรรมเป็นเครื่องอำนวย ให้ทุกท่าน มีความรุ่งเรืองมีความรุ่งโรจน์ในชีวิต และมีความมั่นคงในสุขภาพมีความมั่นคงในชีวิตกัน มีความมั่นคงในหน้าที่การงานมีความมั่นคงในด้านการเงินกัน เพราะทุกท่านนั้นมีความสมบูรณ์มีความมั่นคงใน การทำความดีคือบุญกุศล อานิสงส์แห่งบุญกุศลนั้นจะส่งผลให้ท่าน ก้าวข้ามความเจ็บและความจนได้ ก้าวข้ามจากภัยทุกประการได้ ไม่ว่าชาตินี้หรือชาติไหนๆด้วยกันทุกท่านทุกคนเทอญขอเจริญพร